สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องนกเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแบ่งนกนะครับ ก็จะแบ่งอยู่ 1 2 3 แล้วก็ 4 5 ฝั่งนู้น2นะครับ ฝั่งนี้3นะครับ จะแบ่ง 5 ตัวนะครับ วันนี้ครับ เป็นนกพร้อมผึก 1 ตัวนะครับ 4 ตัวก็จะเป็นนกชำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่านมาชมนก พร้อมผึกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านชมใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนก พร้อมผึกนะครับ แต่ตอนนี้เขายังถ่ายขนยัง ไม่เต็มนะครับ ก็ คือถ่ายเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าขนใหม่ขึ้นมาก็ยัง มีขนบัวอยู่นะครับ ข้างหน้านะครับ แถวหน้าแถวหัวเขานะครับ ก็มีขนบัวอยู่นะครับ ก็เอาเก็บไว้สักเดือน2เดือนก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ครับ รอให้ขนก็เต็มเนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับ นกพร้อมผึกนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหาเนาะ เซียนใหม่นะครับเซียนใหม่มือใหม่เนาะกำลัง หัดเลี้ยงนะครับ แนะนำนะครับตัวนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ คือขันดีนะครับตัวนี้ครับ ขันทั้งวันนะครับ มีขันมีเรียกนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นนกป่าไม่ได้นะครับ คูใส่เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับ ที่ผมเลี้ยงมาชำมานะครับ อายุกงก็ปีกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่า จริงๆเขาผึกได้นะครับ พอดีเขาปิดถ่ายขนเนาะ ก็ต้องรอให้ขนเขาเต็มก่อนแล้วค่อยเอาเข้าพเนียดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ นกพร้อมผึกนะครับโอเคครับ เดี๋ยวพาไปอาจารย์ทุกท่านไปชมตัวที่2นะครับ ก็ มาเจอกับตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็นนก สะเดยของเจ้าสองนะครับ นกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ขันแล้วนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ได้มาอาทิตย์หนึ่งก็ขันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ถือว่าขึ้นเร็วนะครับ เสียงกลางๆนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางลงเนาะ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานะครับ นกชำและนกเฉลยคัดเสียงนะครับ ก็ ถือว่านกชำนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เขา แยกกรงแล้วนะครับ เขาก็ขันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ขันดีด้วยครับ ไล่มาอาทิตย์หนึ่งก็ได้ยินเสียงเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมก็ได้แยกออกมาใส่กรงนะครับ ใส่กรงเดียวก็ ขันมีขันมีเรียกนะครับ แต่ว่า ยังไม่คูเดียวเนาะ ตามนกใหม่นะครับนี่ครับขนป่ายังไม่ถ่ายขนป่าออกเลยครับ ยังเป็นขนป่าอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจเนาะ นกสวยนะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้ครับเก็บหางเป็นเส้นเดียวนะครับ ตัวที่2นะครับ นกชำเนาะ ตีเป็นนกชำนะครับ เพราะว่า แยกขึ้นกรงเขาก็ขันแล้วนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเฉลยของเจ้าสองนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่3ของเขานะครับ เพราะว่าตัวที่4นะผมส่งไป ให้อาจารย์ที่สกลนครเมื่อวานนี้นะ ตัวที่4นะครับ จริงๆเมื่อวานนี้จะเดินทางอยู่5ตัวนะครับ แต่พอดี ทางขนส่งเขาผมทำเป็น2กล่องเนาะ ขนส่งเขาก็รับแค่กล่องเดียวนะครับ มันก็เลยเดินทางไปได้แค่3ตัวนะครับ คือคุยกับอาจารย์ทางสกลนครเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวงวดหน้านะอาจารย์บอก <laughs> ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ท่านไปชมตัวที่3นะครับ ผมไปครับ นะครับ ก็ตัวที่3นะครับ ตัวนี้จริงๆนะครับ จะเดินทางไปสกลนครนะครับ แต่พอดีตกรถนะครับ <laughs> ก็เลยจะมาเปิดแบ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ เปิดตัวนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ เป็นนกชำนะครับ นกชำจาก อาจารย์ทางมหาชัยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ จะมาเปิดแบ่งนะครับ ให้ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกเฉลยเนาะ นกเฉลยนกชำไปเลี้ยงไป ชำไว้นะครับ ตัวนี้ก็ อยู่ในสถานะนกชำนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางลงนะครับ ตัวนี้ครับ1กุกนะครับ ก็ถือว่าขึ้นเร็วนะครับ นกทางมหาชัยนะครับ ทางมหาชัยทางสมุทรสาครเนาะ ก็ถือว่าโหสวยนะครับ สวยสนับปีกแน่นๆหนาๆแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเป็นขนบ้านนะครับ ยังเป็นขนป่าอยู่นะครับ ก็นกได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่นะครับ เดือน กว่าๆเกือบ2เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ขันแล้วนะครับ ขึ้นเร็วนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานะครับ นก ไปเลี้ยงไปชำนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ ตัวที่3นะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมตัวที่ 4 นะครับ วันนี้แบ่งจากห้าขุนพลนะครับ ไปครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นนกชำนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกชำได้ยินเสียงแล้วนะครับ เสียงกลางขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางขึ้นปีนใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ ตัวนี้ครับครูแล้วนะครับ นกจากอาจารย์พรพระราม 2นะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกชำนกฝึกนะครับ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นนกชำนะครับ ก็นกจากพระราม 2นะครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นเร็วนะครับ ตัวนี้ครับ ก็นกประมาณอายุก็ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนเศษๆนะครับ ตัวนี้ครับ อาจารย์ท่านใดสนใจตัวไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็เปิดแบ่งนกพร้อมฝึกนกชำนกคัดเสียงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมตัวที่ 5 นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงตัวที่ 5 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้ครับเปิดแบ่ง 5 ขุนพลนะครับ ก็ตัวนี้เป็นนกชำนะครับ ตัวนี้ครับ นกจากอาจารย์พรทางมหาชัยนะครับ ตัวนี้ครับ สวยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับปีกแน่นๆหนาๆเนี่ยครับ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจเนาะโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็มีเปิดแบ่ง 5 ตัวนะครับ ก็มีนกพร้อมผึกนะครับ แล้วก็มีนกชำนะครับ แล้วก็นกคัดเสียงนะครับ อาจารย์ท่านใดชอบตัวไหนนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมชอบตัวไหนเนาะจริงๆผมก็มีนกต่อนกผึกแล้วนะครับ นกผึกนกพร้อมผึกนะครับ อาจารย์ท่านใดชอบตัวไหนโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิข่าวใหญ่สาย 2ด้วยนะครับผม สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม